เมื่อวันที่ ห้าพฤศจิกายนเวลายี่สิบนาฬิกา
โอ้ไม่ไหวปิดก่อนครับลมแรง
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดเหตุภัยพิบัติพายุฤดูร้อนเข้าพัดถล่มราษฎรตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น รุ่งเช้านำโดยท่านนายกอรุณโพธิปัสสา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังหินลาด พร้อมคณะผู้บริหาร รวมทั้ง และชุมชน ในเขตพื้นที่เกิดภัยผู้ใหญ่บ้านตำบลวังหินลาดนำโดยกำนันเสวียนฝ้ายปาน พร้อมคณะฝ่ายปกครอง ร่วมสำรวจความเสียหายราษฎรในเขตพื้นที่ตำบลวังหินลาด พร้อมทั้ง สนธิกำลังทุกภาคส่วน รวมถึงเจ้าหน้าที่ข้าราชการ ขององค์การบริหารส่วนตำบลวังหินลาด นำโดยใจสุโขนนทไสย นักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการ พร้อมผู้ใต้บังคับบัญชารวม ยี่สิบ นาย ประสานกำลังกับนายสิทธิพรมีเทพผู้อำนวยการกองช่างอบต.วังหินลาด พร้อมคณะอีก ยี่สิบ กว่านาย เร่งสำรวจความเสียหายและประเมิน ค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติครั้งนี้ ใช้เวลาทั้งสิ้นสำรวจ สิบสอง ชั่วโมงเป็นที่แล้วเสร็จ ได้นำเข้าที่ประชุมมีมติให้ความช่วยเหลือตามเอกสารที่ได้แจ้งมา และ ขอแสดงความยินดีสำหรับผู้ประสบภัย ประสบภัยพิบัติที่ได้รับความช่วยเหลือที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาจากคณะกรรมการ ขอแสดงความยินดีด้วยครับและหวังว่าจะได้รับความร่วมมือ ในการจัดงานโครงการกิจกรรมต่างๆของหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครอง ฝ่ายท้องถิ่น ขอแสดงความยินดี กับทุกคนที่ได้รับความช่วยเหลือครั้งนี้ ขอบคุณมากครับ จากความตั้งใจที่จะให้การช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังหินลาด และตอบสนอง ผู้บังคับบัญชา ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ หวังว่าสิ่งดีๆ จะพบผ่านชีวิตผมบ้างนะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับความช่วยเหลือ รายชื่อรายละเอียดก็ปรากฏเป็นเอกสารภาพถ่ายอยู่ด้านบนนี่แหละครับ ด้วยความตั้งใจที่จะให้ความช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังหินลาด และตอบสนอง ตอบแทนคุณผู้บังคับบัญชาที่ให้ความไว้วางใจในการปฏิบัติหน้าที่